ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันพรุ่งนี้แล้วสินะที่เราจะได้เล่นเกม Wuthering Waves เพราะว่าตัวเกมเนี่ยจะเปิดเล่นในวันที่ 23 เวลา 9 โมงถ้าไม่มีการเลื่อนอะไร ส่วนในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาแนะนำตัวละคร 5 ดาวจากตู้ถาวร ที่ถ้าเรามีคู่กันใน ID เนี่ยมันจะทำให้ ID ของเราเล่นง่าย แล้วก็ ID เติบโตไว เพราะอย่างที่เรารู้กันว่าตอนที่เกมเปิดให้เล่นอย่างเป็นทางการเนี่ยเราจะได้รับตั๋วสุ่มมาอย่างมากมายแน่นอนนะครับซึ่งตู้แรกเนี่ยก็จะเป็นตู้มือใหม่ที่ถ้าเรามีเวลาผมก็อยากจะแนะนำให้รี ID หานะ ส่วนจะรีหาตัวละครตัวไหนดูคลิปนี้ประกอบการตัดสินใจได้นะครับ แล้วก็ผมขอฝากร้าน Elasticshop ไว้ด้วยละกันสำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมที่สามารถเติมเกม Wuthering Waves ได้เนี่ยร้าน Elasticshop นะครับผมประกาศมาแล้วนะครับผมว่ารับเติมเกมนี้นะ เดี๋ยวรอตัวเกมเนี่ยเปิดตัวอย่างเป็นทางการก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมคอยมาแปะราคาว่าร้าน Elasticshop เนี่ยรับเติมแต่ละแพ็คเท่าไหร่นะ ก็ถ้าใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Wuthering Waves ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็มาดูกันที่ 5 ดาวคู่แรกที่ผมแนะนำมากที่สุดแล้วก็โหดที่สุดกันเลยดีกว่านะครับ นั่นก็จะเป็น combo ระหว่างตัวละครอย่าง Calcharo แล้วก็ตัวละครอย่าง Verina นั่นเองนะ นี่ก็จะเป็น 2 สุดยอด DPS แล้วก็ 2 สุดยอด healer ที่เก่งมากๆในตู้ถาวรจะพูดว่าเก่งที่สุดก็ว่าได้นะ เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลเกี่ยวกับตัวละครอย่าง Calcharo กันก่อนแล้วกันสำหรับตัวละคร Calcharo เนี่ยก็จะมาเป็นตัวละคร DPS ธาตุสายฟ้าจุดเด่นของตัวละครตัวนี้เนี่ยก็คือการทำ damage เป้าหมายรายเดี่ยวที่รุนแรงมากๆ และก็น่าจะแรงที่สุดของเกมใน patch 1.0 แล้วเพราะตัวละคร limited ในตู้แรกอย่าง Jiyan เนี่ยจะเป็นตัวละครที่จะเด่นทางด้านการโจมตีแบบ AOE หรือว่าการโจมตีแบบวงกว้างมากกว่า และที่สำคัญเลยนะครับตัวละคร Calcharo เนี่ยใน patch 1.0 น่าจะเป็นตัวละครที่มีทีมรองรับมากที่สุดแล้วนะ เพราะว่าตัวละครที่จะมาเป็นตู้ limited ใน phase ที่ 2 อย่าง Jinlin เนี่ยจะมาเป็นตัวละครธาตุสายฟ้า ที่จะมาเป็นสายไฮบริดหรือว่ามาเป็นแนว sub DPS ที่สามารถทำ damage นอกสนามได้ เพราะฉะนั้นถ้าเราทำการหาตัวละคร Calcharo มาได้ แล้วก็รอสุ่มตัวละครอย่าง Jinlin ใน patch ที่2เนี่ยเราก็จะมีทีม damage สายฟ้าที่รุนแรงที่สามารถทำ damage ในสนามแล้วก็นอกสนามได้นั่นเองนะ และที่สำคัญเลยเนี่ยตัวละคร Calcharo ไม่ว่าเราจะไปดูเว็บการจัด tier list เว็บไหนๆหรือว่าไปถามใครๆก็ตามที่ได้เล่นในช่วง closed beta รอบที่2เนี่ยก็จะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าตัวละคร Calcharo ต้องอยู่ใน rank S อย่างแน่นอนนะเพราะเรื่องความเก่งของตัวละครตัวนี้เนี่ยการันตีได้เลยในระดับหนึ่งแต่ถึงแม้ว่าตัวละครตัวนี้จะมีความเก่งแล้วก็มีทีมที่พร้อมเล่นตั้งแต่ patch แรกเนี่ยแต่ตัวละครตัวนี้มันก็มาพร้อมกับความเล่นยากนั่นเองนะ ตัวละครตัวนี้จำเป็นต้องมี ulti ตลอดเวลานะครับในการรีด damage ให้ได้สูงสุด และก็ต้องมีการ cancel animation ด้วยนั่นเองนะ มันจะเป็นตัวละครที่จะเน้นการโจมตีแล้วก็สลับกับการกดใช้ skill E แต่ผมคิดว่าปัญหาเรื่องการเล่นยากของตัวละครน่าจะไม่ใช่ปัญหาที่เป็นปัญหาที่สุดนะ เพราะปัญหาที่เป็นปัญหาที่สุดเนี่ยก็คือเราจะสามารถหาตัวละครตัวนี้มาได้หรือเปล่า ส่วนถ้าใครที่ต้องการที่จะเรียดีหาตัวละครตัวนี้เนี่ย ถ้าตอนตู้มือใหม่เราเปิดมาได้ตัวละครอย่าง Verina เนี่ยก็เล่นต่อได้เลยนะครับ เพราะตู้ถาวรนะครับผมถ้าเราทำการสุ่มครบ 80 roll เนี่ยเราก็สามารถเลือกตัวละครอย่าง Verina มาได้ แต่ถ้าตอนตู้มือใหม่เนี่ยเราเปิดมาไม่ได้ตัวละคร Verina หรือว่าไม่ได้ตัวละคร Calcharo เนี่ยสามารถรีได้เลยนะครับ เราจะไปต่อ ID นั้นได้ก็ต่อเมื่อ ในตู้มือใหม่เราได้ตัวละครอย่าง Calcharo ไม่ก็ตัวละครอย่าง Verina นั่นแหละครับ ก็สรุปตัวละคร Calcharo นะครับเป็นตัวละคร main DPS ธาตุสายฟ้าตีเดี่ยวที่แรงที่สุดในเกมตอนนี้ เพราะงั้นใครที่กำลังมองหา DPS จากตู้ถาวรที่ดีที่สุดเนี่ยผมแนะนำตัวละครตัวนี้เลย มากันที่ตัวละครอย่าง Verina กันบ้าง Verina เนี่ยก็จะเป็นตัวละครประเภท healer ที่จะมีความสามารถในการ buff ATK ให้กับปาร์ตี้ทั้งทีม เพราะตัวละครตัวนี้ก็เป็นตัวละครที่เหมาะมากๆในการเอามาเล่นกับตัวละครอย่าง Calcharo ที่ปกติก็แรงอยู่แล้วนะครับผมได้ buff ATK ไปแล้วเนี่ยก็จะแรงมากขึ้นไปอีก ความสามารถของตัวละครตัวนี้นะครับผมเงื่อนไขในการ buff ATK เนี่ยก็สุดแสนจะง่ายเลย เพียงแค่เราทำการสลับตัวละครตัวนี้ออกไปนะครับผมก็จะทำการ buff ค่า ATK ให้กับปาร์ตี้ทั้งทีมที่ 20%เป็นระยะเวลา 20 วินาที และเงื่อนไขในการ save ชีวิตเพื่อนของตัวละครตัวนี้ก็ถือว่าทำได้ดีมากๆด้วย เพียงแค่เราเนี่ยทำการสลับตัวละครตัวนี้ออกไปนะครับตัวละครตัวถัดไปที่ออกสนามมาต่อสู้แทนเนี่ยก็จะได้รับการ heal ไปในทันทีนะ และถ้าเพื่อนในทีมของเราเนี่ยมีค่า HP ต่ำกว่า 50%การรักษาของตัวละคร Verina เนี่ยก็จะรักษาเพิ่มขึ้นอีก 20%ด้วย ส่วนการ heal ของตัวละคร Verina เนี่ยก็จะ heal แรงตามค่า ATK ของตัวละครตัวนี้ เพราะตัวละคร Verina เนี่ยเป็นตัวละครที่late game ก็จะเก่งมากๆ จะ heal แรงขึ้นมากๆ ก็เป็นตัวละคร support healer ที่ไม่ว่าตัวละคร DPS ตัวไหนๆเนี่ยก็อยากได้น้องในการเอามา save ทีม แล้วก็เอามาทำการ buff ค่า ATK ให้ นี่ก็เลยเป็น combo ที่ผมคิดว่าน่าจะโหดที่สุดแล้วนะครับสำหรับคนที่ต้องการรีหา นั่นก็คือ combo ระหว่างตัวละครอย่าง Calcharo สุดยอด DPS และก็ตัวละครอย่าง Verina สุดยอด support healer เรามาดูกันที่คู่ 5 ดาวคู่ที่ 2 กันบ้างดีกว่านะครับคู่ 5 ดาวคู่ที่2เนี่ยก็จะเป็นคู่ที่เหมาะสำหรับคนที่ไม่ชอบตัวละครที่เป็นชายฉกรรจ์อย่างตัวละครอย่างเกาชาโลนะ ต้องการความน่ารักในเกมเนี่ยผมก็จะขอแนะนำเป็นคู่นี้เลยแล้วกันนะครับนั่นก็คือคู่ระหว่าง Encore กับตัวละครอย่าง Jianxin แล้วก็มาดูข้อมูลของน้อง Encore กันก่อนแล้วกันนะ ถึงแม้ว่าโมเดลของน้องเนี่ยจะออกแบบมาได้น่ารักเหมาะแก่การเอาไปเป็นตัวละคร support แบบสุดๆ แต่จริงๆแล้วเนี่ยในเกมน้องนะครับมาเป็นตำแหน่ง main DPS ซึ่งมาเป็น main DPS ธาตุไฟอีกด้วย ส่วน tier list ต่างๆของตัวละครตัวนี้นะครับจะโดนจัดให้อยู่ที่ tier list A ซะส่วนใหญ่เลยนะ ก็ถือว่าอยู่ในตำแหน่งที่ดีเลยนะครับไม่ได้แย่จนเกินไปในระดับ A เนี่ยก็เป็นรองเพียงแค่ main DPS อย่างตัวละคร Calcharo เท่านั้นแต่ถ้าใครมองหาความสดใสความน่ารักเนี่ยตัวละคร Encore มีให้มากกว่าตัวละคร Calcharo อย่างแน่นอน ส่วนจุดเด่นของตัวละครตัวนี้เนี่ยก็จะมีความสามารถในการโจมตีได้ทั้งระยะใกล้และก็โจมตีได้ทั้งระยะไกล ซึ่งตัวละครตัวไหนก็ตามที่สามารถโจมตีระยะไกลได้เนี่ยก็จะเป็นตัวละครที่เล่นง่ายเหมาะแก่ผู้เล่นทุกเพศทุกวัยอย่างแน่นอนนะ และที่สำคัญเลยเนี่ยตัวละครน้องนะครับจะเน้นการโจมตีโดยการโจมตีธรรมดาหรือว่าสแปมการโจมตีธรรมดาไม่ก็การชาร์จโจมตีนั่นแหละครับเพราะตัวน้องเนี่ยจะมี skill passive ที่เวลาเราทำการโจมตีธรรมดาเราก็จะได้รับ buff ในการเพิ่ม damage นะครับผม 3%สามารถทับซ้อนกันได้สูงสุดที่ 4 ครั้งอีกด้วย และอีกหนึ่ง buff นะครับผมที่จะช่วยทำให้ตัวละครน้องเนี่ยสามารถสร้าง damage ได้แรงขึ้น ก็จะเป็น buff ที่เวลาน้องมีค่า HP มากกว่า 70%ก็จะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นถึง 10%ด้วยกันนะเพราะตัวละครน้องก็เลยเป็นตัวละคร main DPS ตัวละครที่ใครที่ไม่ชอบชายฉกรรจ์เนี่ยควรจะเลือกมาใช้เลยนะครับเล่นง่ายแถมยังมี damage ที่รุนแรงอีกด้วย ส่วนตัวละครคู่ของตัวละคร Encore เนี่ยผมก็จะขอแนะนำเป็นตัวละครอย่าง Jianxin แล้วกันนะครับจะเป็นตัวละครประเภท support หรือว่านำไปเล่นเป็นตำแหน่งของ sub DPS ก็ได้เหมือนกันนะ tier list ของตัวละครตัวนี้จะโดนจัดให้อยู่ใน tier list A ซะส่วนใหญ่เลยนะครับก็จะเป็น support ที่จะมีจุดเด่นตรงที่จะสามารถทำการกางโล่ได้ ซึ่งการกางโล่หรือว่าการสร้างโล่เนี่ยก็เพียงแค่เราทำการกดชาร์จโจมตี ก็จะสามารถสร้างโล่ขึ้นมาได้แล้วนะครับและพอเราทำการสลับตัวต่อไปเนี่ยตัวต่อไปที่เข้ามาต่อสู้ก็จะได้รับโล่ด้วย ซึ่งตรงนี้ก็จะเหมาะมากๆในการเอาไปเล่นกับตัวละครอย่าง Encore ที่ต้องมีเลือดมากกว่า 10%ถึงจะสร้าง damage ได้เพิ่มขึ้น 10%นั่นเองนะ นอกเหนือจากการสร้างโล่แล้วนะครับตัวละครตัวนี้ก็ยังมีความสามารถในการรวบมอนมีความสามารถในการ buff ulti นะครับผมของตัวละครตัวต่อไปให้แรงขึ้นอีกด้วยนะ เป็นระยะเวลา 14 วินาทีด้วยกันนะครับหรือไม่ก็ถ้าเราทำการสลับตัวละครตัวต่อไปออกเนี่ย buff อันนี้ก็จะหายไปนั่นเองนะ โดยรวมแล้วเนี่ยผมมองว่าเป็นตัวละคร support ที่ดีมากๆเลยนะครับมีการสร้างโล่มีการ heal ด้วยเล็กน้อยนะ มีการ buff damage ต่างๆ นั่นเองนะครับเอาเป็นว่าใครที่ต้องการตัวละครที่สร้างโล่ได้นะครับผมก็แนะนำเป็นตัวนี้แล้วกัน ส่วนถ้าใครต้องการตัวละคร support ที่ heal ได้ผมก็แนะนำเป็น Verina แล้วกันนะ แต่ถ้าเราเลือกได้จริงๆเนี่ยผมก็อยากให้เลือกตัวละครอย่าง Verina มากกว่านะครับแต่ถ้าตัวละคร Verina ไม่ออกมาเราเปิดตู้มือใหม่แล้วก็ได้ตัวละคร Jianxin มาเนี่ยไม่จำเป็นต้องรีก็ได้นะครับผมสามารถนำมาเล่นได้เหมือนกัน ต่อไปก็จะเป็น combo คู่สุดท้ายที่ผมแนะนำน้อยที่สุดแล้วกันนะครับ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็ไปเลือกเล่น combo ระหว่าง Calcharo กับ Verina หรือไม่ก็ไปเลือกเล่นเป็นตัวละครอย่าง Encore แล้วก็ตัวละครอย่าง Jianxin จะดีกว่านะ ก็คู่สุดท้ายเนี่ยก็จะเป็น combo ของตัวละคร Lingyang นะครับคู่กับตัวละคร support ตัวไหนก็ได้ที่เป็น 5 ดาว ไม่ว่าจะเป็น Verina หรือไม่ว่าจะเป็นตัวละครอย่าง Jianxin นะ เพราะตัวละครอย่าง Lingyang เนี่ยมันจะเป็นตัวละครที่หลาย ๆ เว็บนะครับผมก็จะจัดให้ตัวละครตัวนี้ค่อนข้างมี tier list หรือว่ามีความสามารถที่อ่อนกว่าตัวละครอย่าง Calcharo แล้วก็ Encore พอสมควร บางเว็บจัดให้ตัวละครตัวนี้เนี่ยอยู่ใน tier B ด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าถ้าใครอวยหรือว่าใครต้องการ gameplay ใหม่ๆเนี่ยผมมองว่าตัวละคร Lingyang ที่เป็นระดับ 5 ดาวธาตุน้ำแข็งตัวนี้เนี่ยน่าจะตอบโจทย์ให้เราได้ดีมากๆเลยนะ เพราะว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยเขาจะเน้นการต่อสู้บนอากาศหรือว่า Air Combo นั่นเองนะ จะเน้นเป็นการเปิด ulti แล้วก็ทำการกระโดดเตะกระโดดต่อย monster นั่นเองนะครับซึ่งเป็น gameplay ที่ผมคิดว่าน่าจะสนุกแล้วก็เปิดรูปแบบการเล่นใหม่ๆได้พอสมควร เพราะเกมนี้อย่างที่เรารู้กันว่ามันค่อนข้างจะคล้ายๆกับเกม Genshin Impact พอสมควรนะครับซึ่งในเกม Genshin Impact เนี่ยยังไม่มีตัวละครที่สามารถทำ Air Combo มาได้เลยเพราะตัวละครอย่าง Lingyang เนี่ยถ้าเราเลือกมาเราก็น่าจะได้เปิด gameplay ใหม่ๆอย่างแน่นอน แต่สิ่งที่ผมอาจจะมองว่าเป็นข้อเสียของตัวละครตัวนี้ก็คือเวลาที่เราจะทำการ combo หรือว่าใช้ Air Combo ได้เนี่ยมันต้องเปิด ulti ก่อนเพราะงั้นตัวละครตัวนี้ถ้าเราเอาไปเดินโลกสำรวจ map เปิดกล่องอะไรพวกนี้เนี่ยถ้าเราไม่มี ulti การฆ่ามอนก็คงจะเสียเวลาน่าดูนะครับอารมณ์ประมาณตัวละครไซโน่ประมาณเซียวประมาณนั้นนะครับผมใน Genshin ที่ถ้าไม่มี ulti การฆ่ามอนก็ลำบากเหลือเกินเพราะใช้ skill ในการโจมตีธรรมดาส่วนใหญ่มอนมันไม่ค่อยตายนั่นเองนะครับก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับ แต่ต้องบอกไว้ก่อนเลยกันว่าข้อมูลต่างๆที่ผมได้นำออกมาทำเป็นคลิปนี้เนี่ยผมได้รวบรวมมาจากข้อมูลตอนที่ได้มีการเปิด test รอบที่ 2 นะ เพราะงั้นตอนที่ตัวเกมเปิดจริงๆแล้วเนี่ยอาจจะมีการ buff การ nerf ตัวละครเกิดขึ้นก็ได้ แต่ว่าข่าวที่ผมได้ยินมาเนี่ยจะมีการ buff 2 ตัวละครนะครับนั่นก็คือตัวละครอย่าง Lingyang นะครับหรือว่าเจ้าสิงโตของเรานะ แล้วก็ตัวละครอย่าง Calcharo นะครับที่มีการ buff เพิ่มขึ้นอีกด้วยนะ คือ Calcharo มันโหดอยู่แล้วนะครับก็ไม่รู้ว่าจะ buff อะไรเพิ่มขึ้นอีกเราก็ต้องมารอดูกันอีกทีตอนที่เกมเปิดตัว เอาเป็นว่าถ้าให้ผมแนะนำเนี่ยผมก็แนะนำเป็นคู่ของตัวละคร Calcharo แล้วก็ตัวละครอย่าง Verina นะสำหรับคนที่ไม่ได้อวยตัวไหนเลยก็ตามนะครับผมคิดว่า 2 ตัวนี้จะเป็น 2 ตัวละครที่สามารถทำให้ดีของเราเนี่ยเล่นง่ายอย่างแน่นอน เพราะเกมนี้เราจะสามารถจัดตัวละครได้เพียงแค่ 3 ตัวละครเท่านั้นนะครับไม่เหมือน Genshin ที่เราจะสามารถจัดตัวละครได้ถึง 4 ตัวละคร เพราะตำแหน่งที่จะเป็นในการจัดทีมเนี่ยตำแหน่งแรกก็คือ Main DPS นะครับผมส่วนอีกหนึ่งตำแหน่งเนี่ยก็จะเป็นตำแหน่ง Support Healer หรือไม่ก็ Support ในการกางโล่ส่วนตำแหน่งตรงกลางเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็น Sub DPS นะหรือว่าในอนาคตถ้ามีตัวละคร DPS ประเภทที่สามารถ สลับออกมาใช้ skill เก่งๆได้ถ้าเป็นในเกนชินก็ประมาณไทนาริเคอร์ฉิงอะไรพวกนี้เนี่ยก็อาจจะมีการใส่ main DPS ไป 2 ตัวที่สลับกันออกมาใช้ skill ก็ได้นะครับตรงนี้เราก็ต้องมารอดูกันต่อไปนะแต่ผมคิดว่าใน patch 1.0 เนี่ยทีม Calcharo น่าจะโหดที่สุดแล้วนะครับเพราะมีตัวละครอย่าง Calcharo มีตัวละครอย่าง Jinlin นะครับผมแล้วก็ตัวละครอย่าง Verina ซึ่งจะสามารถช่วยรีด damage สายฟ้าได้ดีมากๆทีหนึ่งเลยนะตรงนี้เราก็ต้องมารอดูกันอีกทีนะครับผมว่าตอนเกมเปิดเนี่ย Calcharo จะได้ buff อะไรบ้างนะครับจากที่เก่งอยู่แล้วก็จะเก่งขึ้นไปอีกนั่นเองนะครับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันเอาไว้ด้วยนะเพราะผมก็มีแผนที่จะทำคลิปเกี่ยวกับเกม Wuthering Waves ยาวๆเหมือนกันเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายนะครับ